เคพร้อมแล้ว
เอายัง
พร้อม
เอาโอเคครับวันนี้ก็นะครับรับแจ้งจากหมายเลข199รับแจ้งว่ามีงูเห่าเข้าบ้าน
เนี่ย
ก็ รามอินทรา19แยก3นะครับ วันนี้ก็เข้ามาบ้านพี่เขาบ้านเลขที่5นะครับ
ครับ
บ้านซ้ายมือหลังแรก ก็เห็นงูซูมเข้าไปหน่อยเห็นไหม <laughs> เดินเข้าไปหน่อยใกล้ๆเห็นไหมเห็นงูไหมเห็นงูยังครับ
นี่ครับงูนะครับ
เห็นงูไหมครับ
ว้าวว้าวครับว้าว
งูเห่าครับงูเห่าครับ
ดับเพลิงไทยทำได้ทุกอย่างครับ
นี่ครับเดี๋ยวจะเริ่มปฏิบัติการเลยนะครับ
พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วครับ
พร้อมยังครับดูนะครับ วิธีการจับก็ไม่ยากครับ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะพี่
เอามือคว้าเลยครับ โอ้โห กินไส้เดือนอยู่หรืออะไรเนี่ย
อ๋อมันติดไอ้นี่
มันติดอยู่กับถังนะครับไม่งั้นมันไปนานแล้ว
เดี๋ยวได้
แต่ก็เรื่อง งูเห่าครับ ตกครับผม เนี่ยเป็นแผลอยู่
ทำไมมันแหงน
ใส่อะไรพี่ใส่ต่อวะ
เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์
ไปนะลูกไปไปด้วยกัน หมดแล้วครับ
ต้อง
นี่คือวิธีการจับงูเห่า <laughs> ที่เป็นมาตรฐาน
มีเชือกวัดเชือกฟาง
ไม่รู้
ก็มีอะไรก็แจ้งมาที่หมายเลข199ครับ ไม่ว่าจะเป็นงูทุกชนิดสัตว์เลื้อยคลานที่
ขอบคุณค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแจ้งมาครับ <laughs> เรามาดำเนินการนี่เขาจริงๆถ้าเขาไม่ติดกระถางเข้าไป